MU X 2021 โอ้โหลำนี้มาทำการเปลี่ยนชุดช่วงล่างนะครับหล่อๆกับค่าย PROFENDER นะครับผมนี่นะครับ เป็นตัวสาย sub tank นะครับ นี่ เราทำการประกอบนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมเลยนะครับว่าจะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามา พาทุกท่านนะครับ มาชมนะครับผม นี่ลำนี้การทำการติดตั้งนะครับ ช่างผมติดตั้งมืออาชีพครับ ติดตั้งโช้ควันละ 20 คันนะครับ ผมสบายๆนะฮะ ท่านใดสนใจนะครับ จองคิวมาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ หลังจากโช้คPROFENDER จะติดตั้งกับเจ้า MU X ปี 2021 คันนี้แล้วนะครับผมงานติดตั้ง นะครับตอนนี้เราจะเอามา test ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับผมเป็นเราตอนนี้เรามา camping อยู่ที่ม่อนสนนะฮะโอ้โหรู้สึกว่าการขับขี่นะครับผมค่อนข้างตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของผมมาก อันนี้รถเป็นรถผมเองนะครับผม ก็ใช้เป็นโช้ค PROFENDER ตัว sub tank นะครับ หน้าหลังก็เราลองเองแล้วรู้สึกว่า feeling ที่ได้ค่อนข้างตอบโจทย์กับ การขับขี่ขึ้นเขาขึ้นอะไรเงี้ยไม่โคลงเคลงนะครับผมตกหลุมก็รู้สึกว่า มีความนุ่มมากขึ้นนะฮะ จากแต่ก่อน MU-X เองมีช่วงล่างที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม นี่เราเปลี่ยนละ ค่อนข้างจบมากๆฮะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาโช้คคุณภาพที่ใช้ในการ camping ขับขี่แบบขึ้นเขาขึ้นดอยอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าขับหนทางเรียบที่อยากความ firm ความ นุ่มนวลนะฮะ มาศึกษาสอบถามข้อมูลกับทางเราได้เลยนะครับผมยินดีให้คำแนะนำให้ ความรู้ลูกค้าทุกท่านนะฮะก่อนที่ตัดสินใจสั่งจองสินค้านะครับผมยังไงฝากติดตาม เราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ